ซื้อแท็บเล็ตทั้งทีเลือกให้ดีต้องมีแบรนด์ต้องการรับประกันอย่าง Aston Pure แท็บเล็ต 7.0 นิ้ว พกพาง่าย ฟังก์ชันครบครัน มั่นใจสเปคแท้ 100% ดีไซน์ระดับโลก สวยหรูทุกมิติ ในราคาที่คุณต้องอึ้ง มาเจาะลึกกันที่ Aston Pure กันดีกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องดีไซน์ รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ระดับโลก สวยหรูทุกมิติ ฝาหลังสีใหม่ไม่เหมือนใคร ขนาดพกพาถนัดมือ ไม่มีคำว่าเกะกะ และเทคโนโลยีที่ว้าวมากๆ สำหรับแท็บเล็ตราคาเบาๆแบบนี้ มาพร้อมฟังก์ชัน Voice Unlock
แอสตันเพียว
ปลดล็อกด้วยเสียงเพียงแค่ 0.1 วิเท่านั้น ปลอดภัยสุดๆ ต่อกันที่เรื่องของการใช้งาน รุ่นนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิม ทุกค่ายทุกเครือข่าย โทรเข้าโทรออกและเล่นเน็ตได้ ไม่ติดสัญญาค่ายไหนทั้งนั้น แล้วที่ให้มากกว่า เจ้าตัวนี้ยังสามารถเพิ่มความจำเครื่องด้วย micro SD card ได้สูงสุดถึง 128 GB มาดูขนาดหน้าจอกันบ้างครับ รุ่นนี้จอใหญ่ถึง 7.0 นิ้ว ชัดเต็มตาแน่นอน จะดูหนัง ดูซีรีส์เสียงก็ชัดแจ๋ว เต็มอารมณ์สุดๆ
Brian, stop! Can't do this!
ส่วนเรื่องของ CPU ก็ขั้นเทพเลื่อนไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ จะคุยแชท เล่นเกมก็ทำได้ครบ แอปธนาคารก็ใช้ได้ ครบจบในเครื่องเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องตัวนี้ไม่แพ้ใครเลยครับ เพราะมากับดีไซน์กล้องหลัง 4 กล้อง ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลพร้อม LED flash ส่วนการถ่ายรูปภาพที่ได้ออกมาก็สวยมากๆ คมเทียบกล้องแพงๆได้สบาย ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดไม่แพ้กล้องหลัง แถมมาพร้อมโหมด Beauty พร้อมฟังก์ชันชู 2 นิ้วและสั่งถ่ายภาพด้วยเสียง ส่วนภาพที่ได้ก็พร้อมอัพอวดใครๆได้อย่างรวดเร็ว สำหรับใครที่ชอบใช้แท็บเล็ตทำงาน เราแถมฟรีสาย OTG ที่พร้อมเชื่อมต่อเมาส์หรือคีย์บอร์ด ให้คุณสามารถทำงานได้อีกด้วย ส่วนใครจะซื้อไปให้ลูกๆหลานๆ ก็สบายใจได้เลย เพราะเรามีแอป iWawa ที่จะช่วยให้เด็กๆ ได้เสริมสร้างการเรียนรู้ และพัฒนาการโดยเฉพาะทั้งโหมดภาษาอังกฤษ โหมดเกมฝึกสมอง แถมยังป้องกันเว็บไซต์ไม่เหมาะสมกับเด็กๆ ได้อีกด้วย บอกเลยว่าได้ทั้งความบันเทิง และความปลอดภัยแน่นอน สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มามากถึง 3,500 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวหลายชั่วโมง แบบไม่ง้อ power bank อีกต่อไป จัดมาให้ขนาดนี้ต้องบอกว่าเกินคำว่าคุ้มไปแล้วนะครับ พกพาก็สะดวก จะทำงาน ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หรือโอนเงิน ก็ลื่นไหลสุดๆ และที่สำคัญ รุ่นนี้ยังสามารถใส่ซิมโทรเข้าโทรออก เล่นเน็ต เชื่อมต่อ Wi-Fi สเปคแท้ไม่มีปลอม แถมเพิ่มความอุ่นใจกว่าใคร ด้วยบริการหลังการขาย และรับประกันสินค้าถึง 1 ปีเต็ม สำหรับ Aston Pure รุ่นนี้วางจำหน่ายแล้วในราคาปกติ 5,590 บาท แต่วันนี้ลดแหลกในราคา 2,220 บาท สั่งก่อนจ่ายเงินทีหลัง สั่งซื้อตอนนี้รับไปเลยฟรีๆ กับลำโพง E7 เสียงกระหึ่ม เบสแน่นๆ มูลค่ากว่า 1,490 บาท และของแถมจัดเต็มที่เรียกได้ว่าจ่ายครั้งเดียวจบ ครบแน่นอน สั่งด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดเพียง 1,000 เครื่องสำหรับท่านใดที่สนใจ คอมเมนต์สนใจ หรือคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลย